ไฮด์ปาร์กลงกระดาษโดยชัชวาลย์ ชาติสุทธิชัย พบคนสำคัญในฝัน ฝันที่50ตอน ศิลป์ ณ บ้านจันทร์ส่องหล้า
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580
ฝันวันนี้ใครว่าทำการเมืองไทยย่ำแย่ มิใช่แค่ถอยหลังลงคลอง แต่ถอยร่นลงทะเลน้ำเน่าเลย ต้นปีมะโรง-พญานาค-มังกร ยุคดิจิทัล พุทธศักราช 2567 มิติหลากหลายของไทยแลนด์แดนอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรล้ำค่าสารพัด ซึ่งในอดีตชาวจีนผู้ยากไร้มากมาย ได้หลบลี้หนีภัยแล้งภัยสงคราม อดอยากยากจนมาพึ่งพิงในร่มพระบรมโพธิสัมภารของราชวงศ์จักรี ผนึกหัวใจห้าวหาญกับประชาชนไทย เสียสละชีวิตปกป้องอริราชศัตรูต่อเนื่องจากอดีตตราบปัจจุบันจรดอนาคต ชาวจีนที่อพยพในดินแดนไทย ดินแดนแห่งสันติสุข ส่วนใหญ่มีความสุขตลอดมา จากการทำมาค้าขายในอาชีพต่างๆ ชาวจีนจำนวนไม่น้อยกลายมาเป็นเจ้าสัวกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีติดอันดับโลก เรียกว่าชาวจีนตระกูลธรรมดาจากดินแดนห่างอันไกลโพ้น หอบเสือผืนหมอนใบหนีร้อนมาพึ่งเย็น ได้แปลเปลี่ยนเป็นเจ้าของธุรกิจยักษ์ใหญ่สารพัด เป็นผู้มีเงินทองมหาศาล อีกทั้งเป็นเจ้าของที่ดินมากมายในชาติไทยอีกด้วย อยู่ไปอยู่มาเจ้าสัวบางคนก็เห็นช่องโหว่ในระบบการเมืองไทย เปิดให้เกิดการซื้อเสียงและโกงเลือกตั้งได้สารพัดช่องโหว่นี้ยั่วยุให้อภิมหาเศรษฐีและญาติพี่น้องลูกหลานบางคนกระโดดลงมาเล่นการเมือง ด้วยการทุ่มทั้งเงินทองของตัวกับการใช้นโยบายประชานิยมด้วยภาษีของประชาชนมาแจกจ่ายให้แก่ประชาชนตามสูตรอัดยายซื้อขนมยาย นักการเมืองในอดีตล้วนใช้วิธีเช่นนั้น ดังเช่นรัฐบาลเลือกตั้งโดยนักการเมืองมหาเศรษฐีอย่างทักษิณชินวัตรก็ใช้นโยบายประชานิยมสามานในการหาเสียงและได้โกงชาตินำเงินชาติมาใช้หาเสียง ยุครัฐบาลรัฐประหารโดยขุนทหารตู่ที่โกหกประชาชนว่าจะปฏิรูปชาติก่อนเลือกตั้งแต่ผลงาน 9 ปีของรัฐบาลรัฐประหารกับเลือกตั้งนายกตู่ไม่มีการปฏิรูปชาติให้เห็นเลยสักเรื่อง พิสูจน์แล้วว่าผลงานไม่คุ้มค่าทั้งชาติและประชาชนดังควร การบริหารงานแผ่นดินในทั้งสองยุคจึงเกิดเป็นเรื่องสมบัติชาติผลัดกันโกงเช่นเดียวกัน โดยนายกตู่ไม่รู้ตัวไม่เคยสำนึกว่าผลงานหลักแทบไม่มีเลย มีแต่เรื่องผลงานทั่วไป ราวกับว่านายกตู่เป็นเพียงปลัดประเทศ ดังนั้นจึงมิใช่เรื่องเกินความคาดหมายที่การเลือกตั้งครั้งล่าสุดพรรคหนุนตู่พ่ายแพ้พรรคหนุนษิณกับพรรคหนุนตีแบบยับเยินยับเยินหลังการเลือกตั้งจึงเกิดดิวลับไม่รู้จักพอของษิณโดยษิณไม่เกรงใจใครหน้าไหนทั้งสิ้นวันนี้ตู่กับทุกคนต้องเกรงใจกูจริงไหมดังนั้นวันก่อนศาลตัดสินคดีษิณโกงชาติความผิด3คดีต้องติดคุก8ปีวันนี้ษิณกลับไทยเข้าเขตเรือนจำไม่กี่ชั่วโมงอภิสิทธิ์ชนกับ2มาตรฐานพลันบังเกิดษิณไม่ต้องกรอกประวัติไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือไม่ต้องตัดผมไม่ต้องแต่งชุดนักโทษจากนั้นษิณก็อ้างป่วยป่วยหนักถึงขั้นตายวันตายพรุ่งเลยนะโว้ยนักโทษเด็ดขาดชายษิณได้ย้ายไปอยู่ห้องหรูชั้น 14 ในโรงพยาบาลตำรวจโดยอภิสิทธิ์ชนษิณกับ2มาตรฐานษิณดำเนินไปท่ามกลางความช่วยเหลือของทุกฝ่ายให้พักยาวนานอยู่ถึง180 วันจนนักโทษมหาเศรษฐีได้พักโทษชนิดหน้าด้านหน้าทนนั่งรถโชว์ออกจากโรงพยาบาลทางประตูผีกลับไปอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าแบบสบายใจเฉิบ คอการเมืองทั้งหนุ่มและเฒ่าทั่วแดนไทยพูดกันขมบัดนี้ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีนิด1คนนายกรัฐมนตรีอิง1คนนายกรัฐมนตรีเอกษิณ1คนมีประธานบริหารคณะรัฐมนตรีผมแหงนอีก1คนอ๋อยังมีนายกณต่างประเทศของนายกนิดอีก1คนด้วย แน่นอนทำให้คนไทยในประเทศกับนอกประเทศสับสนกับความไม่ธรรมดานี้ไม่น้อยจนนายกนิดต้องออกมาย้ำแล้วย้ำอีกว่าผมเป็นนายกทางการคนเดียวนะครับรวมถึงรัฐมนตรีบางคนในรัฐบาลเศรษฐาก็ต้องออกมาย้ำในที่ประชุมครม.ทุกครั้งว่า มีนายกนิดคนเดียวนะจ๊ะ แน่นอนว่าษิณไม่ได้เข้าไปนั่งหราเป็นประธานในการประชุมครม.แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นมาแล้วว่าเมื่อษิณอยากพบนายกนิดแค่คนของษิณโทรถึงคนของนายกนิดแจ้งว่า ษิณอยากพบนายกนิดไม่นานนายกรัฐมนตรีนิดก็โผล่ไปพบนายกรัฐมนตรีเอกษิณว่า โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแสดงว่าษิณใหญ่คับฟ้าแดนไทยแน่นอนเอ๊ะหรือใจษิณดันตรงกับใจนิดทำให้นายกนิดกุลีกุจอลนลานโผล่ไปปุ๊บปั๊บทันใจษิณส่วนทั้งคู่ไปพูดอะไรจิ้งจกทุกตัวบนเพดานบ้านจันทร์ส่องหล้า อาจเมาโคเคนไม่ได้ยินและไม่ได้รายงานทุกคำที่พูดคุยของผู้บังคับบัญชาพรรคกับผู้ปฏิบัติงานในฐานะนายกให้สาธารณชนได้รับรู้ณวันนี้ษิณกำลังเหิมเกริมในอำนาจด้วยอาจนึกว่ากูใหญ่เหนือใครในแผ่นดินไทยเพราะนายกนิดกูตั้งกูจะตั้งนายกคนใหม่เมื่อใดก็ได้แกนนำรัฐบาลก็ของกูหัวหน้าพรรคก็ลูกสาวกูแถมเป็นว่าที่นายกหญิงด้วยนะโว้ย พรรคกูพรรคตีเป็นพันธมิตรกันพร้อมจะเล่นการเมืองปั่นหัวคนไทยทุกคนนะโว้ย ทุกเรื่องในชาติไทยเป็นเช่นไรอยู่ในกำมือกูทุกคนต้องการให้กูช่วยส่วนกูจะช่วยหรือไม่นั้นกูต้องได้จนคุ้มนะโว้ยในหลวงร10ส่งลดโทษให้จากกูต้องติดคุก8ปีลดไป7ปีเหลือติดคุก1ปีแต่กลไกรัฐทุกฝ่ายได้ช่วยกูสุดเหวี่ยงจนกูไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวเรื่องดีๆแบบนี้กูต้องขอบคุณ1 ล้านครั้งว่ะบันทึกนี้เขียนที่บ้านจันทร์ส่องหล้าฟ้าแจ้งจางปางจากใจกูนักโทษเด็ดขาดชายศิลป์ส่งมาขอบคุณจากใจจริง Thank you Thank you Thank you ที่พวกมึงทุกคนได้ช่วยกูสืบจากข่าวรายงาน